ครับ สวัสดีครับหนุ่มเมืองหินซีรีส์ไทบ้านนะครับ ตอนนี้นะครับเนี่ยเดชาภาพยนตร์ นี่ก็ รถประจำตำแหน่งผู้จัดการครับ ผู้จัดการ เป็นหยังติคือจึงถ่ายถ่ายทำนะครับ ก็เป็น เป็นช่างล่ะช่างจิปาถะช่าง คือว่าน่ะ ช่างนะครับขึ้นชื่อว่าช่างเนี่ยเอาทุกอย่างเฮ็ดได้ทุกอย่างนะครับ ที่ผ่านๆมาก็ไปสร้างจอที่ขึ้นทุกจอคือ เป็นการเฮ็ดเองตั้งเองครับ ตอนนี้เอาฮาร์ดดิสก์มาหนึ่ง สองสามสี่อันนี้เป็นฮาร์ดดิสก์รุ่นเก่าครับเบิดยุคแล้วบ่บ่ใช้แล้ว แต่รุ่นนี้ก็ยังน่าจะโอเคอยู่ครับพอพอ พอได้ใช้อยู่แต่ว่า ตัวคอมตัวนี้นี่ บ่มีนะครับบ่มีเคสนะครับ สิหางบจั่งสิหางบซื้อเคสมา ใส่แต่ว่าสิอาศัยว่า ยู เอส บี เข้า เข้าอ่ากับ โน้ตบุ๊กครับมีโน้ตบุ๊กห่างๆตัวหนึ่ง โน้ตบุ๊กห่างๆพอได้ใช้งานนี่แหละนะครับ บาดนี้ก็ เสียสายนี้ครับนี่ โทษเด้อภาพมันดิ้นจักหน่อยนี่ครับ สาย ยู เอส บี สาย ยู เอส บี ตัวนี้ก็สิเสียบเข้าช่องนี้นะครับ อันนี้ช่องมันอยู่นี่ ใช่ล่ะ นี่ครับนี่ สาย ยู เอส บี เสียบนี้ อันมันลงสิครับมันเชียงกับบ่บ่ใส่นะครับมันเชียงกับใส่ลายนี้ นะครับเสียบไว้ หนึ่งแสดงใส่ความรุนแรงที่มันสิเข้านะครับนะอ่ะ เสียบ เสียบไว้นะครับ สิเสียบไว้สี่อันนะครับเพื่อที่จะไปใส่กับไอ้ เอาไปใส่กับไอ้ โน้ตบุ๊กนะครับพ่วงโน้ตบุ๊ก มันมีสายแปลงอีกครับเพิ่นว่า แปลงจั่งใดติสิสิเบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งสายแปลงนะครับ มันสิดิ้นจักหน่อยนะครับสายแปลง นี่ครับ นี่เป็นสายแปลง สายแปลง เข้า กล้องนี่นะครับเนี่ย แปลงจาก แปลงจากตัวนี้นะครับ นี่สายสายแพร่ตัวนี้ บ่รู้ว่าสายหยังละสาย ยู เอส บี นี่แหละมาเข้า ยู เอส บี ตัวนี้ครับนี่ นี่ ยู เอส บี ตัวนี้คือเข้าโน้ตบุ๊กครับ พอถ้าเข้าโน้ตบุ๊กแล้วมันสามารถอ่านอ่านข้อมูลในฮาร์ดดิสก์ได้ เป็นการ แปลงครับ แปลงนั้นมันเป็นกล่องใดบ่รู้จักละ To ไอ ดี อี นี่ครับ ไอ ดี อี to ยู เอส บี SATA SATA บ่แม่น STADA นะครับ SATA นี่เป็นการดัดแปลงครับ ดัดแปลงใช้ ที่จริงก็เป็นโน้ตบุ๊กเก่าเด้อครับนี่ เป็นเคสโน้ตบุ๊กเก่าซื้อมาแต่สมัยนั้นเป็นรุ่น ซื้อรุ่นล่าสุดนะครับ Battle โฟร์ เพราะว่าเอารุ่นล่าสุดที่แพงสุดนี่ ตัวนี้ซื้องบประมาณห้าหมื่นนะครับ สมัยนั้น สมัยนี้บ่กี่บาท พันกว่าบาท พันสองพัน ก็สิซื้อแพงติ สิเอามาเฮ็ดดนตรีครับ ดินมาแต่ไสนั่นล่ะ ล้างน้ำดีแล้ว ล้างน้ำเลยครับ บ่ได้เป่าออก เอาน้ำล้างเลย อันนี้ก็สิเอาสายไฟมาเสียบนี่ นี่ครับ ไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบโวลต์เสียบนี่ ก็สิอุ่นให้มันทำงานทุกโตนะครับ เพื่อหยังติ เพื่อบ่ให้มันหลับใหลนะครับ เพราะว่าระบบ หัว หัวของไอ้ หัวอ่านแต่ของฮาร์ดดิสก์แต่ละตัวนี่ มันบ่ได้ไฟบ่ค่อยเข้าไปเลี้ยงร่างกายมัน มันย้านมันหลับใหลนะครับ ก็เลย ต้องการให้มันมีความมีไฟเข้าไปให้มันทำงาน เพื่อสิบ่ให้มันหลับใหลนะครับ นี่คือแผนงาน โปรเจกต์แปลกแหวกแนว บ่มีเคสคือสิไปได้นี่ ได้บ่ได้ก็คอยเบิ่งนะครับว่า คอมบ่มีเคสนี่มันสิไปได้จั่งใดนะครับ ก็ยังเหลืออีกอยู่นะครับ ฮาร์ดดิสก์อีกสองตัวมันเป็นของโน้ตบุ๊กก็เลย มันบ่มีหม้องเสียบ มันน้อยกว่าหมู่นะครับ เดี๋ยวสิหา หาวิธีเอาขึ้นมาใส่นี่ หากล่องมัน สิยับตัวนี้เข้าไปนะครับ บ่ซั้นก็ย่นเข้ามาให้มันเสียบได้ มันตัวน้อยนะครับ แล้วก็สิเอาสาย เอาสายมานะครับ ตกซะ อย่าตกเด้อ ตั้งมินๆนะครับ สิเอาสายไฟมาเสียบ ครับ สักครู่นี่ครับสาย สายคอม ก้นนี่ครับ นี่ครับ ตลาดทั่วไปที่เขาใช้กัน แต่ค่อยเบิ่งครับมันสิควรบ่ควร สาม ดำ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  โตไก่สีเสือ โอ้มันมีไฟสว่างว่าครับแจกเยอะ ฮอดใสแล้วว่าติอันนี้ สปาร์กไฟบ่ครับว่า มันสิควรบ่นะครับ ให้ไฟเข้าใส่ นะครับนี่เปิดสวิตช์ ฟังครับ ฟังเสียงการทำงานของมัน นะครับ เสียงฮาร์ดดิสก์ดังเต๊ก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  อุ่นเครื่องมาเลยครับอุ่นเครื่องมาเลย มันบ่ทำงานก็ถือว่าไฟเข้าในร่างกายมันก็ถือว่ามันก็ฟื้นตัวได้คือกันครับ เพียงว่าเราบ่ได้กินข้าวนี่ล่ะ คันบ่ได้กินข้าวก็ ความจำก็เสื่อมก็หยังไป มาหับมาหายไป อันนี้ก็เลย ป้อนไฟให้มันครับ ป้อนไฟมัน เอาสอดบ่ คำนี้ให้เอาหลังมือนะครับแตะ อย่าเอา อย่าเอาฝ่ามือสิถ้าเกิดมันดูดถ้าเกิดหันเอาฝ่ามือจับปึ๊บโค้งเนี่ยมันดูดมานี่ ดึงบ่ออกนะครับเมื่อคืนนี่อันนี้แตะปึ๊บแต่มันช็อตเนี่ยมันจะดีดถีบมือออกนะครับ นี่กลกลยุทธ์หรือวิธีการของช่างนะครับ ก็ให้ใส่หลังมือแตะ นะครับตอนนี้ก็ นะครับเบิ่งเบิ่งว่ามันทำงานบ่เนี่ยพัดลมมันหมุนอยู่นะครับนี่ ทำงานปกติ แต่ฮาร์ดดิสก์นี่บ่ได้เอาข้อมูลออกนะครับเพียงแต่ว่าป้อนไฟให้มัน ให้มันรับไฟนะครับรับไฟทำงาน มีปัญหาครับปล่อยไปเลย ได้หนึ่งสองสามสี่ตัวเหลืออีกสามตัวครับใส่ตัวนั้นมันน้อยรุ่นนั้นมันน้อยครับ รุ่นน้อยก็ต้องไปหาวิธีเฮ็ดกล่องใหม่ใส่ ใส่เทิงน่าจะได้นะครับกล่องเทิงว่างอยู่ เทิงก็สิเอาใส่ พวกเครื่องเครื่องอ่านนะครับ เครื่องอ่านก็มีสองสามตัวน่าจะอ่านได้นะครับเอามาใส่ อ่าซุมื้อแผ่นก็ยังมีพอได้ใช้อยู่ครับ แต่ว่าส่วนมากคนใช้ หยังติ ใช้ ยู เอส บี ใช้ แฟลชไดรฟ์เขาเอิ้นนะครับ ตามยุคตามสมัย ต่างยุคต่างสมัยครับ ไอ้ข้ามมือมันร้อนบ่ ทำงานทุกตัวครับ ปล่อยมันทำงานไป พอพอซะง่ายๆว่าเราเปิดคอมถิ้มไว้มันทำงานนั่นน่ะให้มันหมุนให้มัน รันของมันเอง นะครับ อ่าเป็นการ ว่าง่ายว่า อุ่นฮาร์ดดิสก์ แต่มันแนวกินมันอุ่นข้าวอุ่นไว้บ่ให้มันบูดบ่เน่านะครับ ครับ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ ตอนผมล้างผมเอาน้ำฉีดเลยครับ แต่ว่าตัวนี้บ่มีเดะตัวนี้บ่มี อันเก่าถอดออก บัดนี้เอาน้ำไปฉีดล้างล้างแล้วตากแดด แห้งสะเด็ดน้ำเอาเข้ามาใส่เลยนะครับ ครับขอบคุณครับ อ่า แฟนๆนะครับที่ให้เกียรติติดตามทางหนุ่มเมืองหินซีรีส์ไทบ้าน อ่าและของ หนังกลางแปลงนะครับเดชะภาพยนตร์ ดี ยี่สิบสองนะครับ มันพูดแล้วทำพรรคของเพิ่นเนาะครับนั่นพรรคภูมิใจไทย นะครับบ้านก็ติดถนนนะครับพูดไป มีการมีงานก็มาได้นะครับ อ่าก็มาฮอดมาถึงกันบ่ได้แพงตามที่คิดในใจนะครับมาถึงมาฮอดบ้านฮอดช่องเว้าถูกคอถูกนั่นกัน ครับสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้ก็คือสิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ได้ยินแต่เสียงบ่เห็นหน้าก็ยังดีนะครับ สวัสดีครับอยู่นี่มีแรงทุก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 ท่านก็แล้วกันสวัสดีครับ